Great Wall Motor จัดกิจกรรม ORA Good Cat Future Ready Driving Experience นำสื่อมวลชน สัมผัสสมรรถนะรถยนต์ไฟฟ้า 100% ก่อนขายจริง Great Wall Motor ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมนำประเทศไทยก้าวสู่ยุคการขับขี่แห่งอนาคต ที่เปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดกิจกรรม ORA Good Cat Future Ready Driving Experience โดยเปิดโอกาสให้คณะสื่อมวลชน ได้ร่วมทดสอบสมรรถนะ และสัมผัสประสบการณ์การขับขี่มิติใหม่กับ ORA Good Cat รถยนต์ไฟฟ้า 100% อัจฉริยะที่จะเปิดตัวในไม่ช้านี้ ท่ามกลางมาตรการรักษาระยะห่าง และมาตรการความปลอดภัย ในช่วงภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และทำความสะอาดรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat ทุกคัน รวมไปถึงบริเวณสถานที่จัดงาน และการจัดกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และการตรวจ ATK ที่หน้างาน และรอเช็คผลณบริเวณเต็นท์ที่จัดไว้ก่อนการเข้าร่วมงาน การสวมหน้ากากอนามัย 100% ตลอดการทำกิจกรรม และการจัดให้มีจุดวางแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือให้บริการอย่างพอเพียง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง ผู้บริหารระดับสูงของ Great Wall Motor ร่วมให้การต้อนรับและบรรยายข้อมูลที่โดดเด่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และแคมเปญการตลาดของ ORA Good Cat โดยคณะสื่อมวลชนได้มีโอกาสเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Ora เพิ่มเติม และพูดคุยกับผู้บริหารอย่างใกล้ชิด สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat ที่นำมาให้สื่อมวลชนได้ทดสอบสมรรถนะในวันนี้ มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่ 1. ORA Good Cat 400 Pro มาพร้อมกับแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตระยะทางวิ่งสูงสุด 400 กิโลเมตร 2. ORA Good Cat 500 Ultra มาพร้อมกับแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมเทอร์นารีระยะทางวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตร จากนั้นคณะสื่อมวลชนได้ไปทดสอบรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat และเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะต่างๆ ในสนามทดสอบรถระบบปิด ก่อนที่จะได้ทดลองขับ ORA Good Cat บนเส้นทางถนนจริง เพื่อทดสอบความแม่นยำของระบบพวงมาลัย การตอบสนองของคันเร่ง และการขับเคลื่อนจากระบบไฟฟ้า รวมไปถึงทดลองใช้งานอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีการขับขี่อันล้ำสมัยอื่นๆ เพิ่มเติม ตลอดระยะทางไปกลับกรุงเทพราชบุรี รวมกว่า 186 กิโลเมตร และปิดท้ายด้วยการทำกิจกรรม ORA Good Cat Challenge เพื่อนำรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat ขับขี่ผ่านด่านต่างๆ ที่สร้างความท้าทายและความสนุกสนานให้กับคณะสื่อมวลชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว